ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1ตอนที่ 29 และเปิดเรื่องมาตอนนี้ฉากได้ตัดมาที่ด้านซูอันในขณะที่เขากำลังนั่งรอบะหมี่อยู่นั้นจู่ๆโชผิงได้ปรากฏตัวออกมาและก็เข้ามาหาซูอันในทันที โดยที่โชผิงได้กล่าวไปว่าท่านเขยในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วท่านเขยข้าได้เจอตัวของท่านแล้วแล้วก็เข้าไปโอบกอดซูอันในทันทีซูอันที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดก็ได้ตอบสวนกลับไปว่าในตอนนี้ข้าสบายดีและกล่าวถามออกไปว่าแล้วเจ้ามาทำอะไรดึกดื่นถึงขนาดนี้โชผิงก็ตอบสวนกลับไปว่าท่านได้บอกข้าไม่ใช่หรือให้ข้าไปเรียกกำลังเสริมข้าเลยตัดสินใจที่กลับไปยังตระกูลซูและกล่าวขอกำลังเสริมมาแล้วซูอันที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ได้กล่าวชักชวนให้โชผิงจงมุ่งหน้ามากินบะหมี่ด้วยกันซะเถอะแต่ก็ต้องพบว่าโชผิงในตอนนี้ช่างกินเยอะเอามากๆเกินไปแล้วดูเหมือนว่าโชผิงจะไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วตั้งแต่ที่ซูอันได้ถูกจับกุมตัวไปเพราะเขานอนไม่หลับเลยแม้แต่น้อยซูอันก็พยายามที่กล่าวให้โชผิงจงเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนที่โชผิงได้มุ่งหน้าไปกล่าวขอกำลังเสริมมาช่วยเหลือโชผิงได้กล่าวที่บาไปว่าในตอนที่ข้าได้มุ่งหน้ากลับไปยังตระกูลซูพ่อตาและแม่ยายของท่านก็ดูเหมือนว่าจะโมโหกับเรื่องนี้และกล่าวสั่งการว่าจงไปตามล่าไอ้สารเลวตัวนั้นกลับมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ซูอันที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาก็เริ่มที่จะวางแผนหากทหารพวกนั้นที่มุ่งหน้ามาก็ให้โชผิงจงกล่าวไปว่าในตอนนี้ยังไม่พบซูอันเลยแม้แต่น้อยซูอันได้กล่าวอธิบายว่าในตอนนี้ตัวของข้าปรากฏธุระที่สำคัญและต้องมุ่งหน้าไปทำและยังไม่สามารถที่กลับตระกูลไปได้เลยแต่จู่ๆในตอนนั้นเหล่าทหารก็ได้ปรากฏตัวออกมาซูอันก็พยายามที่มุ่งหน้าหลบหนีแต่ทว่าเหล่าทหารก็สามารถคว้าตัวไว้ได้ทันและก็จับตัวทั้งสองกลับไปยังจวนในทันทียอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่น1ตอนที่ 30 และเปิดเรื่องมาตอนนี้เมื่อซูอันได้ถูกนำพากลับมาพ่อตาและแม่ยายก็ได้กล่าวถามนี่เจ้าไปก่อเรื่องอะไรมาอย่างนั้นหรือทางด้านพ่อตาก็ได้กล่าวไปว่าซูอันเจ้ามักจะก่อเรื่องอยู่เสมอในไม่นานจะต้องเกิดปัญหาในอนาคตข้าตัดสินใจที่จะส่งเจ้าไปเล่าเรียนที่สถาบันหมิงเหยวซูอันที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดมันก็ทำให้เขารู้สึกดีใจยิ่งนักเนื่องจากว่าสถานที่นั้นมันเป็นสถานที่ที่หมอจีต้องการให้ซูอันมุ่งหน้าไปทำภารกิจซูอันก็ตอบตกลงกลับไปในเรื่องนี้และก็น้อมรับการลงโทษในครั้งนี้และจะจดจำเอาไว้ซูอันได้กล่าวไปว่าหากว่าเขาได้มุ่งหน้าไปยังสถาบันมิงเหยวเขาจะตั้งใจเรียนอย่างแน่นอนหลังจากนั้นซูอันก็ตัดสินใจที่กลับมายังที่พักของตนเองและก็ตัดสินใจที่สุ่มรางวัลในทันทีและก่อนที่จะทำการสุ่มซูอันก็ตัดสินใจที่ใช้ธูปมาปักเพื่อทำการบูชาแต่ว่าไม่ว่าเขาจะสุ่มไปมากมายเพียงใดแต่ก็กลับไม่ได้อะไรเลยแม้แต่น้อยซูอันก็เริ่มที่หัวร้อนในเรื่องนี้และกลับคิดว่าตนเองไม่เชื่อหรอกว่าดวงของเขาจะซวยถึงขนาดนี้เขาพยายามที่จะใช้ท่าทางที่แปลกประหลาดในการสุ่มต่อไปอย่างต่อเนื่องและด้วยท่าทางที่แปลกประหลาดที่ซูอันได้ใช้ในการสุ่มตอนนี้มันก็ทำให้เขาได้รับรางวัลและดูเหมือนว่ารางวัลก็คือผลไม้แห่งชีวิตและซูอันก็ได้รับมาถึง 16 ผลเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อซูอันได้รับมันมามากมายถึงขนาดนี้เขาก็ตัดสินใจที่กินมันในทันทีมันก็ทำให้ร่างกายของซูอันแข็งแกร่งเป็นอย่างมากก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ตาเฒ่าหมีได้ปรากฏตัวออกมาและก็เปิดฉากการจู่โจมเข้าหาทางด้านซูอันทั้งสองฝ่ายได้ต่อสู้กันอยู่สักพักก่อนที่ซูอันจะพลาดท่าแต่ทว่าตาเฒ่าหมีก็รับรู้ว่าในตอนนี้ซูอันก็อยู่ระดับขั้นที่ 6 ไปซะแล้วตาเฒ่าหมีได้กล่าวไปว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังจะมุ่งหน้าไปยังสถาบันหมิงเหยวตาเฒ่าหมีก็ได้กล่าวไปว่าหากว่าเจ้าได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่นั้นอย่าลืมตามหาคนที่มีนามว่าเหวยหงเต๋อไม่ว่าเจ้าจะกล่าวให้เขาช่วยเหลือสิ่งใดเขาจะช่วยเหลือเจ้าอย่างแน่นอนซูอันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมตาเฒ่าทั้งสองถึงต้องการให้เขามุ่งหน้าไปยังหมิงเหยวถึงขนาดนี้ซูอันก็ปรากฏความสงสัยว่าจะต้องปรากฏอะไรอยู่ในสถานที่แห่งนั้นอย่างแน่นอนสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่1